สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับก็อยากจะพูดถึงเรื่องนักเตะไทยคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ซึ่งใน หลายคลิปที่แล้วนะครับผมพูดถึงเขาไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องราวของเอราวัณกาดิเย่ครับ หลังจากที่เอราวัณกาดิเย่เนี่ย ได้มีโอกาสนะครับขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่นะครับของโอลิมปิกลียง โดยโค้ชเปาโลฟอนเซกานะครับกุนซือชาวโปรตุเกสเนี่ย ได้ ดึงเขานะครับเข้ามาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียง ถือว่านะครับ เป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยรู้สึกตื่นเต้นยินดีนะครับว่า นานๆทีครับเราจะเห็นนักเตะลูกครึ่งของเราเนี่ย ไปปรากฏตัวนะครับใน ลีกใหญ่ของ ยุโรปอย่างลีกเอิงนะครับ โอลิมปิกลียงเนี่ย ถือว่าเป็นทีมที่มีชื่อเสียงของ ฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นผู้นำนะครับทางด้านฟุตบอลในย่านยุโรปเนี่ย ดังนั้นนะครับการที่เกิดปรากฏการณ์ที่โอลิมปิกลียงดึง นักเตะอย่างเอราวัณกาดิเย่ขึ้นมาในชุดใหญ่เนี่ย นะครับ มันจึงเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เอราวัณกาดิเย่เนี่ยตอนนี้นะครับกำลังเตรียมตัวเดินทางมา เล่นนะครับฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้าย ร่วมกับทีม ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยของเรานะครับ ถ้าจะมองไปจะว่าเอราวัณกาดิเย่อายุน้อยก็ใช่ครับเขาอายุสิบเก้าปีนะ ก็สามารถเล่น ยู ยี่สิบ ได้ แต่ปีที่แล้วครับเอราวัณก็ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับในการเล่น กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในชุดของโค้ชระนะครับในการในแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้าย ในรุ่น ยู ยี่สิบสาม เช่นเดียวกันครับ ก็เราจะเห็นได้นะครับว่า นักเตะที่ ค้าแข้งอยู่ในยุโรปนะครับเกิดจากอะคาเดมี่ที่ยุโรปเนี่ย หลายๆคนนะครับที่เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยเนี่ย มีมาตรฐานที่สูงนะฮะ อย่าง นิโคลัสมิเคลสันนะครับโจนาธานเข็มดี หลายๆคนครับ อย่างเบนเดวิดเนี่ยก็เกิดจากอะคาเดมี่ที่อังกฤษนะครับ ทำให้เราเห็น basic ของนักฟุตบอลเหล่านี้ นะครับแต่ทีนี้ความแตกต่างของเอราวัณกาดิเย่กับนักเตะลูกครึ่งอื่นๆเนี่ย มีความแตกต่างนะ นะครับจะมีน้อยคนนะครับที่จะได้ขึ้นชุดใหญ่แบบนี้นะ เราจะเห็นนะก็จะมีอย่าง โจนาธานเข็มดีหรือว่า นิโคลัสมิเคลสันนะที่ได้ขึ้น ชุดใหญ่ของลีกยุโรป แต่นะครับในลีกเอิงมันแตกต่างนะครับลีกเอิงพรีเมียร์ลีกเนี่ย การที่จะขึ้นชุดใหญ่ของของทีมนั้นๆนะ ในประเทศนั้นๆนะครับ เป็นเรื่องที่พิเศษสุดพอสมควรที่นักเตะคนหนึ่งจะขึ้นชุดใหญ่ได้นะ ดังนั้นนะครับตรงนี้เราเราจะมองข้ามไม่ได้เลยในจังหวะที่ทีมชาติไทยเราเนี่ย กำลังต้องการตัวผู้เล่นนะครับเพื่อจะ มุ่งสู่อนาคต ซึ่งโค้ชอิชิก็ได้พูดเสมอมานะครับว่า อยากจะทำทีมเพื่อจะไป ฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ และมีจุดมุ่งหมายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า หรือ สี่ ปีข้างหน้านะครับ สี่ ปีข้างหน้ามันก็หมายถึง ฟุตบอลแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายแล้วก็คัดเลือกฟุตบอลโลก นะครับไปถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราต้องการนักเตะอย่างบัตร นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอราวัณเพิ่งอายุ สิบเก้า ปี ความจริงแล้วนะครับ ขีดจำกัดของอายุนี่นะถ้าเราเทียบกันจริงๆแล้วนะ นักเตะในยุโรปเนี่ย นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย เขาไม่ได้ดูที่อายุนะครับ คือคือระบบรุ่นพี่รุ่นน้องหรือระบบอายุ ของลีกยุโรปเนี่ยที่เป็นลีกใหญ่ๆอย่างพรีเมียร์ลีกหรือว่า อาลีกเอิงหรือว่าลีกอื่นๆเนี่ย เขาจะไม่ได้มองตรงจุดที่อายุน้อย นะครับเขาเขามองตรงความสามารถ เพราะว่าเด็กเด็กที่เล่นอยู่ตามลีกยุโรปหรือลีกต่างประเทศลีกใหญ่ๆเนี่ย อายุเขายังไม่ถึงยี่สิบปีแต่ สรีระร่างกายเขาเนี่ย นะครับมันเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาสามารถจะเล่น ในระดับอาชีพกับทีมใหญ่ได้แล้วนะครับ อย่างได้หลายคนครับที่ที่เราเห็นนะครับขึ้นมาติดทีมใหญ่โดยที่เขาอายุยังไม่ถึงยี่สิบปี แม้กระทั่งนะครับ ทีมชาติอย่างทีมชาติสเปนเนี่ย นะครับ ลามินยามาลเนี่ยเพิ่งอายุสิบหกปีครับขึ้นมาติดทีมชาติ เขาเขาไม่ได้มีข้อจำกัดเกี่ยวกับเรื่องอายุนะ นะครับดีซะอีกนะเขารีบดึงขึ้นมาเพื่อจะให้นักเตะเหล่านี้ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ได้แสดงผลงานแต่อายุยังน้อย และเขาสามารถใช้นักเตะเหล่านี้เนี่ยรับใช้ชาติเข้าไป ในอายุ การใช้งานในนานครับ และในระหว่างที่ติดทีมชาติประสบการณ์ของเยาวชนเหล่านี้เนี่ยจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับ สเปนเนี่ย นะครับเขาดึงลามีนยามาลขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ของเขา นะครับ ดังนั้นนะครับเอราวัณกาดิเย่เนี่ย อายุสิบเก้าปีแล้วครับถือว่าไม่เด็กแล้วนะครับสำหรับยุโรป ผมคิดว่านะ มันควรจะมีแนวทางบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่จะดึงเอราวัณกาดิเย่ของเราเนี่ยขึ้นชุดใหญ่หรือช้างศึกชุดใหญ่ของเราได้แล้วครับ ตามความคิดเห็นของผมนะ ไม่ต้องมีข้อแม้เรื่องอายุเลยเพราะว่า นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าจะเอายาเมาเนี่ยมาเทียบกับ ทางเอราวัณกาดิเย่เนี่ยคงไม่ได้ แน่นอนครับว่าลามินยาเมาเนี่ยเขาอยู่ในทีมใหญ่นะ เขาอยู่ในสเปน แล้วทีนี้คงจะเทียบกับเอราวัณกาดิเย่ยังไม่ได้ที่เพิ่งขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ นะครับยังไม่ได้ลงเล่นด้วยซ้ำไป นะครับ แต่นะครับสเปนเขามีเป้าหมายนะครับเป้าหมายของสเปนคือเป็นแชมป์โลกแล้วนะครับตอนนี้ เขาอยู่ในระดับที่เขาหวังที่จะได้แชมป์โลกแล้วนะครับ แต่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยหวังที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกเท่านั้นเองครับ นะครับแล้วแล้วผมเชื่อนะว่านักเตะอย่างเอราวัณกาดิเย่เนี่ยมีสิทธิ์จะพัฒนาขึ้นไปได้ ในระดับที่จะพาทีมไทยเราสร้างผลงานที่ดีได้ เอราวัณกาดิเย่นะครับมีคุณแม่เป็นชาวสุรินทร์ และผมเชื่อนะว่า passion ของเอราวัณเนี่ย เขาเป็นนักเตะที่ ค่อนข้างที่จะมี ใจนะครับให้กับทีมชาติไทยเรามากเลย จะเห็นได้ว่าเราเรียกตัวไปเขาก็มาครับ เขายินดีจะมา ทั้งทีมชาติไทยเราเสียอีกครับที่ที่มีข่าวคราวความสนใจในตัวเอราวัณแล้วก็การดึงตัวเข้ามาติดทีมชาติของเรามันห่างหายไปตั้งแต่ จบ ยู ยี่สิบสาม มานะครับเอราวัณหายไปเลย เนี่ยเกือบปีแล้วนะครับที่เอราวัณหายไปเพิ่งกลับมา ยู ยี่สิบ เนี่ย ทั้งๆที่เอราวัณเนี่ยเล่นอยู่กับทีมใหญ่ในลีกเอิงนะ และตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในทีมเยาวชนแล้วขึ้นมาทีมใหญ่แล้วครับ สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะที่ต้องระวังเลยตอนนี้ก็คือ เอราวัณถ้าขึ้นชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงนะ ถ้าขึ้นไปสักระยะหนึ่งแล้วสร้างผลงานได้ดีนะ ก็มีสิทธิ์เป็นอย่างสูงเลยที่ ฝรั่งเศสจะเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศส นะครับ บทเรียนครั้งนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย นะครับที่ ที่นักเตะไทยแท้ๆเราเนี่ย นะครับที่เป็นนักฟุตบอลหญิงเนี่ย ก็คืออลิสสมบัติเนี่ยอลิสสมบัติเนี่ยเขามีคุณพ่อเป็น คนมุกดาหารนะมีคุณแม่เป็นคน ชลบุรีนะครับ แต่เขาไปเกิดและเติบโตที่ฝรั่งเศส เขาติดทีมชาติฝรั่งเศสตั้งแต่รุ่น ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม นะ ในประเภทหญิงของฝรั่งเศสมาตลอด แล้วอลิสสมบัติเนี่ยนะครับ เขาก็อยู่ในทีมโอลิมปิกลียงเหมือนกัน นะครับเขาพาทีมโอลิมปิกลียงคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง และนะครับ คว้าแชมป์กุปเดอฟองนะ ซึ่งเป็นแชมป์ถ้วยในลีกฝรั่งเศสที่เป็นถ้วยของผู้หญิงเนี่ย นะครับ แล้วเขายัง ขึ้นมานะ ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ด้วยนะครับ และที่สำคัญคืออลิสสมบัติเนี่ยเล่นอยู่ในทีมโอลิมปิกลียงทีมหญิงนะ นะครับทีมเดียวกันกับเอราวัณกานิเย่นี่แหละอลิสสมบัติเนี่ยเป็นเป็นเด็กไทยแท้ๆครับแต่ไปเกิดฝรั่งเศสก็เลยได้สัญชาติฝรั่งเศส นะครับ น้องเขาสามารถเล่นได้ทั้งฝรั่งเศสไทยแล้วก็เบลเยียมแต่ตอนนี้ น้องเขาติดทีมชาติฝรั่งเศสไปเรียบร้อยแล้วครับ ในชุด ในชุดใหญ่เลยนะทีมหญิงอะ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ไม่อยากเหตุการณ์ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับเอราวัณกาดิเย่นะ นะครับเอราวัณกาดิเย่มีคุณแม่เป็นคนสุรินทร์ มีคุณพ่อเป็นชาวฝรั่งเศส นะเขาเล่นได้ทั้งฝรั่งเศสและไทย ตอนนี้ขึ้นชุดใหญ่ลียงแล้ว นะครับซึ่งนะครับ โอลิมปิกลียงเป็นเป็นทีมที่มีชั้นมีระดับมากพอถ้าเกิดนักเตะในทีมชุดใหญ่ของลียงเนี่ยแสดงผลงานได้ดีเนี่ย มีโอกาสมากพอที่เขาจะติดทีมชาติฝรั่งเศสนะ แน่นอนครับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นทีมระดับโลก ระดับท็อปของโลกแล้วนะครับมีมีลุ้นแชมป์โลกด้วย นะครับ จะเห็นได้มาตรฐานนะได้จะเห็นได้นะครับว่ามาตรฐานของฝรั่งเศสมันสูงมาก ทีมในลีกเอิงเนี่ยอย่างโอลิมปิกลียงเนี่ย ถ้าลงนักเตะคนไหนได้ขึ้นทีมใหญ่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย มาตรฐานมันดีมันดีเกินพอที่จะทีมชาติไทย เราไม่ต้องไปมองถึงอายุเลยครับอย่างที่ผมพูดถึงเรื่องลามินยามาลในที่สเปนเนี่ย เขาไม่จำเป็นจะต้องอายุมากเลยอายุสิบหกปีก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าตอนนี้นะมันเป็นโอกาสที่ดีนะ ที่เอราวัณกาดิเย่เนี่ย นะครับตอบรับในการมาเล่นกับทีมชาติไทยของเราในรุ่น อ่า ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม นะครับ มันไม่แปลกเลยที่มันมันไม่เกินไปเลยที่เราจะดึงดึงน้องขึ้นชุดใหญ่เลย นะครับเพื่อการันตีอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้กับทีมชาติไทยเราด้วย นะครับกันไว้ดีกว่าแก้ครับ โดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ที่เรากำลังแข่งขัน ในรอบคัดเลือก ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ยซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่า สองทัวร์นาเมนต์นะที่จะมีผลนะกับเอราวัณกาดิเย่ เนี่ย ทัวร์นาเมนต์เนชั่นคัพเนี่ยกับทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลก นะครับตัวนี้ตัวนี้เขานับแมตช์เลย นะครับมันมันขึ้นอยู่กับ ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเราจะเล็งเห็นตรงจุดนี้มากแค่ไหน ผมเชื่อนะว่าอิชิเข้าใจเรื่องนี้ได้ นะครับ ควรจะมีการนำเสนอเรื่องเรื่องนี้นะผมคิดอย่างนั้นนะ อันนี้ผมมาเล่าสู่กันฟังนะครับกับเพื่อนๆในรายการผมไม่เฉย เพราะว่าผมผมมาฉุกคิดเรื่องนี้ขึ้นได้แล้ว ว่าโอ้ตอนนี้เอราวัณขึ้นชุดใหญ่แล้วนะ เราไปมัวไปมองเรื่องจูดเบลที่เขาจะติดตอนนี้เขาอยู่ ในลีกสามของสเปนแล้วนะครับ ส่วนเอราวัณจะมาหรือไม่มาผมไม่รู้นะแต่นักเตะ ที่มาเล่นกับทีมไทยเราแล้วนะตั้งแต่ยูยี่สิบสามมาตอนนี้เล่นยูยี่สิบ และเขาลงทะเบียนกับฟีฟ่าไปแล้วและฟีฟ่าคือเรื่องมันทำไม่ยากเลยเพราะว่าตอนนี้ฟีฟ่าเขารับรองไปแล้วว่า นะครับน้องเอราวัณกาดิเย่เนี่ยสามารถเตะให้กับทีมชาติไทยเราได้แน่นอน เพราะเรื่องราวมันผ่านที่ฟีฟ่าแล้วครับ ตั้งแต่เข้ามาเล่นยูยี่สิบสามมายูยี่สิบ แสดงว่าเอราวัณกาดิเย่มีสิทธิ์เล่นทีมชาติไทยเรื่องผ่านแล้วครับที่ฟีฟ่า การที่จะดึงน้องขึ้นชุดใหญ่ไม่ใช่เรื่องยากเลย เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะเอราวัณกาดิเย่มีพาสปอร์ตไทย นะครับเขาเป็นคนไทย คุณแม่เขาเป็นชาวสุรินทร์ นะครับแต่ผมเชื่อนะ ปีนี้สองพันยี่สิบห้าเป็นปีที่เสี่ยงอย่างมากเลย ถ้าเกิดว่าสบอลไทยนะ เอฟ เอ Thailand เราไม่ขยับนะครับเกี่ยวกับเอราวัณกาดิเย่เนี่ย ปีนี้แหละครับขึ้นโอลิมปิกลียงผมให้ไม่เยอะหรอกผมให้ฤดูกาลเดียวนี่แหละ นักเตะดาวรุ่งอย่างเอราวัณมีสิทธิ์ที่จะติดทีมชาติฝรั่งเศสครับ แน่นอนครับเป็นใครใครก็เลือกฝรั่งเศสแหละ เป็นผมผมก็เลือกฝรั่งเศสนะ มันอยู่ที่ว่าตอนนี้น้องน้องเขาอยู่กับเราอะนะครับ และเรายังมีทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียแข่งอยู่ในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า มันอยู่ที่ว่าจะบริหารจัดการยังไงกับน้องเขาเพื่อจะให้มาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยเรา นะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหมือนน้องอลิสสมบัตินะในในช่วงที่ผ่านมา ก็แน่นอนครับอลิสสมบัติเนี่ยเขาติด เยาวชนของฝรั่งเศสมาทุกรุ่นเลยในประเภทหญิงนะ อันอันนั้นไม่ว่ากันนะครับ การที่เราจะดึงมาทีมชาติไทยคงคงยากนะประเภทหญิงนะ แต่อย่าลืมครับเอราวัณกาดิเย่มาลงทะเบียนกับทีมชาติไทยแล้วในชุดเยาวชน แล้วเคยมาร่วมทัวร์นาเมนต์ นะครับ ในระดับ ยู ยี่สิบสาม ในระดับเอเชียมาแล้ว แต่ตรงนี้เขาไม่นับครับเขานับชุดใหญ่ครับ เขาดูการลงเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชีย และทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ เขาดูตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่รีบดำเนินการอะไรบางสิ่งบางอย่าง ผมคิดว่ามันจะสายเกินไป นะกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้แล้วครับ ต้องระวังให้ดีครับ จุดนี้นะครับ ผมคิดว่านะแฟนบอลไทย คงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะ คือคลิปนี้เป็นเป็นคลิปกลางคืนนะผมผมมานั่ง มานั่งเล่าแบบสบายๆให้ฟังว่า ตอนนี้นะถ้าเรา อ่าตั้งใจนั่งดูดีๆเนี่ย นักเตะที่เป็นความหวังของเราเนี่ย จะพูดถึงเรื่องลูกครึ่งเลยลูกครึ่งคนเด็กไทยเรานี่แหละครับ ผมมั่นใจว่าเด็กไทยเรานี่แหละ แล้วเด็กไทยที่มี passion แบบเอราวัณแบบนิโก้เนี่ย นะครับ มันหายากครับ คือเอราวัณเขามีความผูกพันกับบ้านคุณแม่นะที่สุรินทร์ แล้วเขาดินดีเต็มใจมาเล่นกับทีมชาติไทย มันมีครั้งหนึ่งที่ พี่ชายเขานะครับ มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องเอราวัณก็อาจจะออกน้อยใจนิดหนึ่งนะครับว่า คือน้องเขาของจริงอะนะครับ เคยมาเล่นให้เราดูแล้ว แล้วก็น้องเขาตอนนี้พิสูจน์ พิสูจน์เห็นได้ได้แล้วนะครับ ว่าขึ้นชุดใหญ่แล้วของลียงนะครับ และปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เสี่ยงอย่างยิ่ง เสี่ยงตรงไหน เสี่ยงที่เขาจะติดทีมชาติฝรั่งเศสครับ เสี่ยงกับเรานะ แต่ไม่ได้เสี่ยงกับน้องเขา นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าโอกาส โอกาสนี้นะ ผมคิดว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในสบอลหรือสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ย ผมคิดว่าท่านท่านคงมีวิสัยทัศน์แล้วก็คงจะมีวิธีการอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ในการที่ทำให้เรื่องนี้มันเรียบร้อย และสำหรับทางโค้ชมาซาดะอิชิผมเชื่อว่า โค้ชอิชิเนี่ย เขาก็ต้องการนักเตะอย่าง เอราวัณกาดิเย่นี่แน่นอนครับ เพราะว่า เอราวัณเนี่ยนอกจากจะเป็น ปีกนะครับ ยังสามารถเล่นมิดฟิลด์แดนรุกได้ด้วย เป็นตัวเชื่อมประสานเกมในแดนรุกได้ยอดเยี่ยมครับ คนหนึ่งนะ ตอนนี้ทีมชาติไทยเรามีมีตัวดีๆมาเยอะเลยนะครับ มีตัวดีๆเข้ามาเยอะเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องมีการเซตเซตทีมใหม่นะครับ ในการแข่งขันเอเชียคัพในรอบแรกที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม ที่เราจะแข่งขันกับ ทางศรีลังกานะครับในแมตช์แรกในวันที่ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ถึงนี้ครับ เป็นแมตช์ระดับเอเชียของฟีฟ่านะครับ และเราจะแข่ง International A Match กับทีมชาติอัฟกานิสถานในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับ ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าเพียงแมตช์เดียวนะครับ การแข่งขัน การแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เป็นการแข่งขันที่ไม่ไม่เป็นทัวร์นาเมนต์ระยะยาว เป็นการแข่งขันเนี่ยทั้งปีนะครับ สามเดือนสี่เดือนแข่งครั้งหนึ่งแข่งหนึ่งแมตช์แข่งสองแมตช์แค่นั้นเองครับ และเป็นฟีฟ่าเดย์ที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยทำหนังสือเรียกตัวนักเตะก็ต้องมา เอราวัณกาเดเย่ลงทะเบียนแล้วครับ ทำหนังสือไปโอลิมปิกลียงโอลิมปิกลียงก็ส่งมาอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นฟีฟ่าเดย์นะ และผมคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่เอราวัณจะไม่สามารถเล่นทีมชุดใหญ่ของเราได้ นะครับไม่จำเป็นครับจะต้องมาอบรมที่ ยู ยี่สิบ มา ทำการทดสอบฝึกซ้อมที่ ยู ยี่สิบสาม ไม่จำเป็นครับสำหรับเอราวัณกาเดเย่ ลงได้ขึ้นชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงแล้วเนี่ย ดึงขึ้นชุดใหญ่ของทีมชาติไทยเราได้เลยครับ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เอาเอราวัณขึ้นมานะครับถ้าไม่เอาเอราวัณขึ้นมาตอนนี้นะครับผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบหก เราอาจจะสายเกินไปสำหรับนักเตะคนนี้ครับ นะครับอาจจะสายเกินไปแล้วจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมอยากจะมานั่งเล่าเรื่องราวของเอราวัณกาเดเย่ นักเตะนะครับ คุณแม่เขาเป็นชาวสุรินทร์เป็นนักเตะที่รักทีมชาติไทยอีกคนหนึ่งที่เรียกเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้น และเขาลงทะเบียนกับฟีฟ่าและเป็นนักเตะเยาวชนเราแล้ว จุดนี้เนี่ยเรามีผมมีความเห็นว่าเรามีความชอบธรรมที่จะดึงน้องเขาขึ้นชุดใหญ่ อย่างเต็มที่ และผมเชื่อว่าชั่วโมงนี้เอราวัณคุณแม่และครอบครัว น่าจะพร้อมให้เอราวัณมาเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือช้างศึกของเราเนี่ย เพื่อจะมุ่งหน้านะ ไปสู่ฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ นะครับถ้าได้เอราวัณมาเนี่ยผมคิดว่าความฝันเราจะใกล้ขึ้น ใกล้เข้ามามากขึ้นนะครับเยอะเลย จุดนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องคุยกันในในชั่วโมงนี้แหละครับ ถ้าเลยไปอย่างนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะสายเกินไป นะครับเรื่องนี้ควรจะมีกระแส นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่า ผมเชื่อนะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใน สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องมองเห็นจุดนี้ และผมคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ จะไม่เอาเอราวัณกาเดเย่ขึ้นชุดใหญ่ของช้างศึก นะครับเพราะนักเตะหลายๆคนที่เป็นยังบัตรที่อิชิเรียกตัวมาเนี่ย คุณสมบัติของเอราวัณไม่ได้แพ้นักเตะที่ขึ้นมาในชุดใหญ่ ในช่วง เอ เอฟ เอฟ หรือช่วง ก่อนหน้านั้นที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย คุณสมบัติเอราวัณกาเดเย่เนี่ย ไม่ได้เป็นรองครับ และถ้าเราพลาดปีนี้ เราอาจจะพลาดเอราวัณไปเลยก็ได้ครับใครจะรู้ครับถ้าฝรั่งเศสเรียกตัวเอราวัณติดทีมชุดใหญ่เมื่อไหร่เนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์กลับมาหาเราเลยครับ จุดนี้เราต้องร่วมกันช่วยสร้างกระแสเอราวัณกาเดเย่ในปีนี้ให้เร็วที่สุดครับ
มาตรฐานฟุตบอลไทยหรือไกล เชีย สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชีอีเชียนชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เอราวัณไทยเฮเจ้ายุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาราวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนรันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวรรค์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงยังไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football Changshu D N A Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fate everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long-lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึก ดี เอ็น เอ ช้างไทยลูกหลานปู่ย่าใจสู้สักทาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชิญฟุตบอลมีแต่ก่อนมามันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเลือไกลในเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชีอีเชียนชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เอราวัณไทยเฮเจ้ายุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาราวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนรันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวรรค์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงยังไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน